สวัสดีครับอยู่กับผมเซลล์ใจขงเบ้งนะครับรถมือสองคัดเกรดสภาพดีนะครับวันนี้ผมจัดนะครับรถกระบะตัวเตี้ยนะครับเป็น Space Cab นะสำหรับคันนี้นะครับเป็น Isuzu dmax นะครับ หนึ่งจุดเก้า S Space Cab ปี สองพันยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ รถมือเดียวครับ แล้วเลขไมล์เพียง สองหมื่นแปดพัน โลนะครับสีขาวสวยๆเดิมๆครับพี่ๆครับ พี่ๆไหนที่สนใจกำลังมองหารถกระบะแบบนี้ไว้ใช้งานนะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ เก้าพัน กว่าบาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ติดต่อนะครับที่เบอร์หรือว่า ไอ ดี Line มุมซ้ายล่างนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ กระจังด้านหน้าสีดำ piano black ตัดกับสีเทานะแล้วก็เป็นรังผึ้งเป็นชั้นๆแบบนี้สวยๆเดิมๆแล้วก็ตัวโลโก้เนี่ยเขาจะได้เป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ ตัวโลโก้โครเมียมเลยครับนะสวยๆเดิมๆนะครับตัวไฟตัดหมอกนะครับเขาไม่ได้มีมาให้นะแต่ว่าเราสามารถใส่ได้นะครับใส่ใส่ได้มีช่องมาให้อยู่นะครับ นะก็ถ้าอยากได้ก็บอกผมใส่ให้ได้นะครับแล้วตัวไฟหน้านะครับได้เป็นไฟหน้าหลอดไส้เดิมนะครับไฟหน้า นะเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนครับนะตัวกระจังหน้าแบบใหม่แบบนี้สวยๆนะนะครับ ใครที่หา อีซู ดีแม็ก ปีใหม่ๆไม่น้อยๆนะครับนะปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็ผมมีรับประกันเครื่องเกียร์ให้สองปีนะ นะครับอ่ะมาดูตัวล้อแม็กนะครับในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับล้อแม็กได้จัดโซนลงล้อแม็กมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นะนี่ นะสวยๆเดิมๆครับแล้วได้ยางปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะนะครับยางปีปี สองพันยี่สิบห้า เลย นะครับโครงสร้างด้านในโครงสร้างเดิมนะครับ นะตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะนะครับแล้วก็ได้ไฟเลี้ยวแก้มรถ นะเป็น Space Cab ครับ กันสาดได้มาครบแล้วเรียบร้อยนะครับกันสาดได้มาครบ นะฮะตัวบอตัวรถ body สวยนะครับเดิมเลยสีขาวจั๊วะนะครับโครงสร้างด้านหลังโครงสร้างเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับ ในส่วนตัวโครงสร้างด้านข้างนะครับล้อแม็กสวยๆจัดทรงลงล้อมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับตัวไฟท้ายได้เป็นไฟท้ายเดิมนะครับกล้องหลังมีมาให้นะครับแล้วเรียบร้อย นะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบตัวแม็ก liner นะครับก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไฟเบรกด้วยสามนะครับตัวน็อต นะครับน็อตเดิมรอย mark รอยแต้มสีสปอตเม็ดอาร์คเดิมนะครับโครงสร้างเดิม นะพี่ๆไหนที่หารถกระบะแบบนี้ไว้ใช้งานอยู่นะครับก็สามารถติดต่อจะจ่ายมาได้เลยนะครับรถมือสองสภาพดีคัดเกรด นะครับตัวรถ body สวย นะครับพาดูรอบคันก่อนนะกันเนาะนะครับมาดูด้านซ้ายกันบ้างนะครับฝั่งด้านซ้ายนะครับโครงสร้างเดิมนะ นะครับมียางอะไหล่ให้เรียบร้อยนะครับ ยางอะไหล่มีให้นะครับ รถปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ครับพี่ครับ ตัวล้อแม็กนะครับนี่ได้ยางปี สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่หนึ่งเลยนะครับยางปี ยี่สิบห้า นะครับแม็กขอบสิบแปด นะครับดอกยางนี่แน่นๆเลยนะครับถือว่าพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับ อ่ะมาดู ฝั่งตะเข็บด้านข้างตัวรถนะครับ ตัวน็อตด้านข้างก็เดิมนะสปอร์ตเมทอาร์คเดิม เป็น Open Cab cab เปิดได้นะครับ นะตัวน็อตนะครับเสา A ไม่มีถอดไม่มีแกะนะครับน็อตเดิมนะพี่ๆนะดูได้เลยนะครับน็อตเดิม รอยมาร์กรอยแต้มสีโรงงานอยู่ครบหมดนะครับ ภายในคุมโทนสีดำนะครับภายในคุมโทนสีดำ นะตัวรอยมาร์กรอยแต้มสีโรงงานอยู่ครบหมดนะครับ นี่ นะตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะเลยพี่ๆครับดูได้เลยนะ แล้วก็เป็น Open Cab นะ Space Cab cab เปิดได้นะครับตัวเบาะด้านหลังเป็นเบาะเป็นเบาะหนังสีดำ นะครับ ตัวเบาะได้เป็นเบาะผ้านะครับสีดำทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับ มาใครสนใจหารถกระบะไว้ใช้งานอยู่สอบถามเข้ามาได้เลยนะมันจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งคนขับกันบ้าง ไป ประตูปิด นี่หนึบเลยนะ อ่ะเรามาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับในส่วนตัวน็อตเสา A นะครับ น็อตเดิมครับพี่ไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะ รอยมาร์กรอยแต้มสีโรงงานอยู่ครบนะครับรถมือเดียวนะ นะครับมกอยู่ครบรอยมาร์กรอยแต้มสีอยู่ครบ Open Cab นะครับ cab เปิดได้ สปอร์ตเม็ดอาร์คเดิมน็อตเดิมนะครับ มาดูตะเข็บกันหน่อยแล้วกัน นะครับตะเข็บเดิมนะ สปอร์ตเม็ดอาร์คเดิมนะครับ เดิมๆไม่มีเชื่อมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำแน่นอนรับประกันโครงสร้าง นะครับ นี่ ตัวน็อต นะครับไม่มีจมน้ำนะน็อตเดิม นะครับใครหารุ่นนี้โฉมนี้อยู่นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับพี่ๆครับ นะพวงมาลัยนะครับในส่งตัวพวงมาลัยนะพวงมาลัย นะครับเดิมๆนะไม่มีฉีกไม่มีขาด นะครับแล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับสั่งการด้วยเสียงรับสายวางสายนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดนะครับ มีแอร์แบ็กให้แล้วเรียบร้อยนะครับตัวจอตรงกลางได้เป็นจอดิจิตอลนะครับแบบนี้ นะเลขไมล์ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลนะครับ นะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับพี่ๆครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า หนึ่งจุดเก้า นะครับ อ่ะมาดูตัวจอนะครับตัวจอได้เป็นจอทัชสกรีนนะครับ Android Auto นะครับ Apple CarPlay นะครับเชื่อมต่อได้นะครับ Android Auto หรือ Bluetooth นะครับ Wi-Fi นะครับ นี่องศารถนะครับรถยนต์ นะครับได้หมดเลยนะ นะครับ แอร์นะครับเป็นอนาล็อกแบบมือหมุนนะครับ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ manual นะครับหก speed นะครับเกียร์เป็นเกียร์ manual หก speed แบบนี้ นะครับ พี่ๆท่านไหนที่สนใจรถสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับสามารถติดต่อมาได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับไปดูห้องเครื่องกันครับพี่ๆครับไป อ่ะมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับรถปียี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ครับพี่ดูห้องเครื่องนะครับใสกิ๊บเลยนะฮะ สวยๆเดิมๆเลยครับฝากระโปรงนะฮะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ฉนวนกันความร้อนก็อยู่ครบหมด นะครับตัวน็อตนะน็อตเดิมนะครับสปอร์ตเมทอาร์คนะ นะครับ ที่ล็อกฝากระโปรงนะครับ แล้วก็ตะเข็บนะตะเข็บ ตะเข็บเดิม จิกแบบสบายๆเลย นะครับ ตัวน็อตนะครับน็อตฝาด้านน็อตด้านขวานะครับ น็อตคานด้านขวา เอ บี เอส นะครับมีให้แล้วเรียบร้อยตัวน็อตนะครับเดิมๆแบบนี้ เนี่ยน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะเลยพี่ๆดูได้เลยครับ ด้านหน้านะครับหม้อหม้อนงหม้อน้ำใสกิ๊บนะครับ รอยมาร์กรอยแต้มสีโรงงานอยู่ครบหมดนะครับนี่ด้านหน้าเห็นไหม ตัวน็อตคานด้านหน้าตัวน็อตที่ล็อกฝากระโปรง น็อตด้านล่างพี่เห็นไหมนะจะมีน็อตอยู่ด้านล่างนะ น็อตด้านล่างนี่นะเห็นไหมไม่มีรอยถอดเลยนะพี่ดูน็อตรอยมาร์กรอยแต้มสีอยู่ครบนะ นะครับ น็อตเดิม นะน็อตเดิมเลยนะครับ น็อตเดิม แบตเตอรี่ นะแผ่นเพจ แผ่นเพจอยู่ครบนะครับหมุดดำเดิมๆตัวน็อตแก้มฝั่งด้านซ้าย นะครับ สปอร์ตเม็ดอาร์คเดิมนะครับห้องเครื่องสะอาดสะอ้านครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะไม่มีหยดไม่มีเยิ้ม รอยมาร์กรอยแต้มสีโรงงานอยู่ครบหมดเนาะเครื่องนิ่งๆนะครับนี่ผมสตาร์ทไว้อยู่นะ นี่มือผมสั่นป่ะเนี่ย นะครับนี่ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะพี่ๆนะ นะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ นะใครที่สนใจกำลังมองหาอยู่นะครับพี่ๆครับสนใจสอบถามมาได้เลย นะครับ นะค่าตัวอยู่นะครับ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับรถมือเดียวครับ นะไม่ สองหมื่นแปดพัน นะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ เก้าพัน กว่าบาทถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ นะครับใครที่มีงบดาวน์ด้วยก็ดาวน์ได้นะครับ นะใช้เงินออกรถหรือว่าไม่ใช้เงินออกรถก็ได้เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเลยถ้าพี่มีเครดิตดีนะ ลองทักมาปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้นะครับติดต่อสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมนะครับมุมซ้ายล่างนะพี่ๆนะ ใครที่สนใจกำลังมองหารถกระบะนะครับ Isuzu dmax นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว S นะครับ Space Cab นะปี สองพันยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ นะครับไมล์ สองหมื่นแปดพัน นะครับ นะจัดทรงลงล้อแม็กให้แล้วเรียบร้อยครับขาวจั๊วเลยนะครับ นะอย่างที่พาดูไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับใครที่สนใจนะครับมีส่วนลดให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเหลือ ราคาหน้าป้ายอยู่ ห้าแสนห้าหมื่น ห้าพัน นะครับเหลือ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับเอาส่วนลดเป็น หนึ่งหมื่น บาทครับพี่ๆครับ นะพี่ๆไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อเจ๊ใจนะครับ jkb เก้าแปดเก้า แอดไลน์ ไอ ดี นี้หรือว่าจะแอดไลน์เบอร์โทรหรือว่าจะโทรหาผม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด แปด หก สี่ ติดต่อเจ๊ใจมาได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆไหนที่สนใจกำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งาน Isuzu ผมมีเพียบเลย นะครับมี มีเยอะมากนะสำหรับ Isuzu ลองทักมาปรึกษาพูดคุยกันได้นะครับนะ กับ นะครับเซลล์ใจของเบ้งนะครับมีทั้งหมดสี่สาขานะครับผมประจำอยู่ที่สำนักงานใหญ่เสรีไทยเจ็ดสิบ นะครับติดถนนใหญ่เลยนะครับถ้าสนใจก็มาทักมาพูดคุยกันก่อนได้ครับพี่ๆครับปรึกษาได้ครับนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่ๆครับสวัสดีครับ